ครับขวามือมีอาการแล้วครับ ไปแล้วครับโดนครับตัวที่ เอาไงเอาไง นิ่งดีครับจับคันเบ็ดด้วย โดนครับโดนหนีโดนซะงั้น <laughs> โอ้ มาแล้วครับ โดนครับ ครับมาลง ไปลงไปโดนเลยครับลงไปโดนเลยครับ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผม ห้าโมงครับห้าโมงนิดๆเรามาตกปลากันอีกแล้วครับผมมีเวลาสักชั่วโมงก็กว่าก็ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ลงชิงหลิวเลยนะครับชุดแรกลงชิงหลิวสองคัน ต้องเตรียมใส่เหยื่อไว้แล้วครับ เดี๋ยวสปิวจะตามลงไปที่หลังนะครับ ลงชิงหลิวก่อน เล่นหลิวก่อนเล่นหลิวก่อน โอเคครับผม ตอนนี้ก็ลงชิงหลิวไปสองคัน เดี๋ยวตามด้วยสปิวนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมผลงานกันนะครับว่าวันนี้จะ โดนหรือไม่โดนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ก็จะได้ก็เล่นเอาจนค่ำเลยนะครับ รอครับผม อันนี้ โดนแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกอุ้ยอุ้ยอุ้ยดี อุ้ยปลาขาว เฮ้ยปลาอะไรกันไม่รู้ปลาตะโกกไง เฮ้ยไซส์งามๆครับผม ไปครับ แต้มแรกมาแล้วมาไวเหลือเกินครับวันนี้ ปลาขาว ลังคน โอเคเก็บครับผมเหยื่อกุ้งเหมือนเดิมนะครับ แจ๋ว ลงปุ๊บวัดปั๊บเลยครับงวดนี้ โอ้ยแรงดีด้วย เอาละครับขวามือมีอาการอีกแล้วครับ ไปแล้วครับโดนครับตัวที่สองมาแล้วครับ ว้าวโอ้ยโอ้โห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 มาแล้วครับ โอ้ย ลงไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อลงไปเลยตัวนี้ นี่ เป็นปลานิลครับผมปลารับแขก มาแล้วครับผมเก็บ ยังอยู่ครับ กี้ก็ยิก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  ยิกยิกจะเอายังไง เอายังไงไม่เอาไงจะวัดส่วนเลยนะครับ ยิกยิกยิกเต้นจิกจิกจิกอยู่เลยครับ มีอาการครับผมซ้ายมือ ซ้ายมือ โดนครับโดน วันนี้จิ๋วอีกแล้ว ตัวที่สามครับ ทิ้งระยะจากตัวที่สองไปนานเลยนะครับผม โอเคเก็บครับ ครับ ลงเบ็ดต่อครับผม อยากได้อยากโดนของใหญ่แต่เขามั่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้โดนแต่เขามั่งหรือเปล่า รอ ถ้าโดนกระเด็ดเลยเนาะ รอยังมีความหวังครับผม มันตอดแล้วนะครับ ขวามือ มันจะพา เหมือนจะพานะครับ เหมือนจะพา เอาไงเอาไง นิ่งไปอีกแล้วครับจับคันเบ็ดปุ๊บ โดนครับโดนนี่ ว้าครับ โอ้ปลานิลครับ ปลานิลมาเลยครับ แต้มแล้วครับสวยๆเลย แจ๋วครับ เก็บ โดนซะงั้น <laughs> โอ้ กินยังเบา ปลาตัวเล็กๆเขาว่าอยู่ทำไมนิ่งๆโอ้ยเกี่ยวคางข้างนอก มันยังกินอยู่ข้างๆนะครับไม่ไปไหน นี่ ตัวเล็กๆเอง มาเก็บครับผม ลงเหยื่อต่อเลย ครับผาแล้วครับ โดนครับ โอ้ยซุปเปอร์จิ๋วอีกแล้ว โอ้มารัวๆเลยครับไส้นี้ <laughs> เด็กแว้นครับเด็กแว้น แล้วครับพาลงไปลงไปโดนเลยครับลงไปโดนเลยครับดี ย้อนปุ๊บ ย้อนปุ๊บกินปั๊บ ใส่แว่นอีกแล้ว รัวๆครับ เก็บ มันมีอาการแล้วนะครับ พาแล้ว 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 โดนครับ พาแล้วโดนครับนี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับยามเย็น อียะ โดนลัวครับผมนี่ เก็บ ครับลงไปปุ๊บ ว้าก โหขนาดพานอนยังวืดเลย ว้ากเหมือนกันนะ พาทุ่นนอนไปยังวืดเลย เอาแล้ว ดอกโอ้ ย ทำไมวัดวืดบ่อยเท่านี้ ลองดูสิเป็นยังไงอีก <laughs> ลงปุ๊บ วัดวืดทุกที ดูข้างซ้ายก่อนเป็นไง เหยื่อก็ยัง เหยื่อยังได้ย้อนลงไปไหม ใกล้ๆกันเลย ตอดแล้วตอดแล้ว ตอดแล้วพาแล้วพาแล้ว โอ๊ย นะ เอ <laughs> แล้ว พาแล้ววืดแล้ว <laughs> สามวืด โอ้โห ตอนเย็นนี่ แผก เอาแล้วครับเอาแล้ว อ่ะ เอ ชักยังไงยังไงอยากเห็นหน้ามันแล้วสิ อยากเห็นหน้ามันแล้วสิ สามสีทีแล้วครับวืด โดน นี่ก่อนโดน โดนครับอุ้ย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 โอ้ยใส่ใหญ่น้อย อุ้ยอันนู้นก็เอาแล้ว เฮ้ยอันนู้นก็เอาแล้วอันนู้นก็เอาแล้วเฮ้ยพาแล้วพาแล้วพาแล้ว โอ้ อุ้ย ไม่น่ารีบ เฮ้ย สวยครับตัวนี้ ดูดูปลาก่อน อืม นี่ โอ้ตัวไซส์ไซส์สวยขึ้นมาหน่อย ตัวก่อนหน้านี้ โดดออกไปแล้วนะครับปล่อย <laughs> ใส่ถุงพิษ ถ่ายตอนวัดไม่ทัน มาอีกหนึ่งตัวครับ ผาทุนหายไปเลยนะครับผม อืม มาครับแจ๋ว มาเรื่อยๆครับ ปลาเข้าเย็นมากครับ ปลาเข้าตอนเย็น อันที่เรือก็มันมีอาการนะครับ รอก่อน เกี่ยวเยอะก่อน เกี่ยวเยอะอันนี้ก่อน ทักไม่ได้เลยทักปุ๊บหยุดการเคลื่อนไหวทันที แมลงอะไรก็ไม่รู้เข้าหูเข้าตา เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว โดนโดนครับโดนโดนครับนี่ มาอีกแล้วครับ ว้าว อึ๊บ โอ้โห รัวๆครับ อันเมื่อกี้ไม่ได้ลงเบ็ดเลย จะลงเบ็ดอันเมื่อกี้กัน ปุ๊บโดนเลยนะครับโยนไปปุ๊บย้อนไปปุ๊บ ทุ่นจะไม่ทันจะตั้งเลย โอ้โห หน้ารันยาวๆได้จริงๆคลิป อย่างนั้นนะ เพลิน ย้อนปุ๊บโดดปั๊บโอ้ เก็บครับ ได้แล้ววันนี้หมานแท้ๆวันนี้วันหมานครับผม ลง ชุบ ต้องไกลแค่ระยะ ข้างหน้านี่ก็พอ ตั้งใจท้ายไม่เอาเอาเอานี่ว่าเอานี่ว่าเอานี่ว่า นิ่งเลย เอา กิน ขวามือ กินเหยื่อไหมไง เอาไง เอาไง เอาแล้ว เอาแล้ว เอาสองอันพร้อมเลยโดนครับตัวนี้โดน โอ้โหโอ้ยใสสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันพาแล้ว โดนครับโอ้ โหสองไม้สองมือ โอ้ เดี๋ยวเก็บก่อน อย่างบ้าคลั่งโอ้อยู่คนเดียวก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ก็ว่าบ้าแล้วนะครับผม โอ้โห วัดซ้ายวัดขวาเลย <laughs> เดี๋ยวจริงๆนี่ เดี๋ยวเก็บก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ใส่เหยื่อลงต่อครับ นั่งอีกสักแป๊บหนึ่ง ลงได้หนึ่งอันก่อนนะครับเดี๋ยว อันกำลังจะใส่เหยื่อครับ มันมีอาการกันนะนะจึ๊กจึ๊กตักตัก รอไง รอวัดแพ็คคู่ไง ตั้งใจออกมาหาได้กินกันนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผม ต้องไปอะไรมากมาย นั่งสักแป๊บแล้วก็จะเก็บกลับแล้วนะครับเดี๋ยวจะมืดเมื่อวานนี้มืดมาก ก็จะไป เก็บ คันสิงหลิวไอ้เคนคันสปิวกัน เอาละครับตอกแล้วครับตอกแล้วยังไม่ทันจะขยับไปไหนเลย ตอกแล้ว โดนครับนี่ ปลาบินครับ ปลาบิน ยิ่งไกลคำยิ่งเอานะครับ สุดยอด เอาไงเอาไง ฮ่า อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ <laughs> โอ้พาจมหายไปเลย อ่ะคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวตะปองก็จะขอตัวเก็บอุปกรณ์แล้วก็กลับบ้านนะครับ มาดูผลงานประกอบการกันวันนี้ นี่ชั่วโมงก็กว่าโอ้โหได้เยอะอยู่ครับ กับข้าว ไส้ทอดกรอบไส้แดดเดียวโอ้โห นี่ครับ ได้ลายอยู่ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับบอกเทคนิคอะไรดีๆตะปองบ้างกันเออ เพิ่งจะหัดตกได้ไม่กี่วันนะครับปลาตกประเภทนี้เคยแต่ตกเบ็ดแบบบ้านๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลำลากลับบ้านครับผม สวัสดีครับ เยี่ยมครับผม สุดยอดหมานหมานหมาน